เอาล่ะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้เตียจะมาสอนวิธีการหาโค้ดเพลง ง่ายมากเลยก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกไม่ว่าทุกคนจะอยู่หน้าเกมหรือ Ultra Shop หรือหน้า Home ทุกคนจะสังเกตคำว่า Create ตรงนี้ให้กดเข้าไปนะ อ่า พอโหลดเสร็จแล้วใช่ไหม มันจะมีคำว่า Library ให้กดเข้าไป แล้วกดไปที่ Audio ทุกคนเห็นช่องว่างตรงนี้ใช่ไหม ให้หาค้นหาเพลงเลย เพลงอะไรก็ได้ที่เราแบบอยากได้นะ อ่า สมมุติในกรณีที่ถ้าหากว่าหาไม่เจออย่างเช่น เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงอะบั๊กของ Roblox หรือเปล่านะ เนี่ยมันจะขึ้นว่า no item found สำหรับใครที่เป็นอย่างนี้นะ ให้ลบไอ้ตรงเว้นวรรคออก อ่า เนี่ย แล้วเพลงก็จะขึ้นมาอย่างนี้ละ แล้วก็เลือกมาเพลงหนึ่ง อ่า แล้วถ้างงว่า เอ้า แล้วโค้ดอยู่ไหน ไปที่ นี่ สังเกตตรง ยู อาร์ แอล มันจะมีตัวเลขอยู่ตรงนี้ ให้ทุกคน copy ตัวเลข แค่ copy ตัวเลขนะ อย่างอื่นไม่ต้อง copy มา แล้วหลังจากนั้นก็ไปใส่ใน Boombox หรือในเกมของตัวเองได้เลย แค่นี้เองง่ายๆ วิธีหาโค้ดง่ายแค่นี้เอง ก็ขอบคุณที่รับชม ไปละบาย
All about humanity. About humanity.